สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ด เก้าห้าสี่ สามสองสองห้าครับผม วันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับผมเป็นตัว ดี ที นะครับ คันนี้เป็นรถไร่นะครับผม รถปีห้าสี่นะครับ เดี๋ยวมาดูชั่วโมงการทำงานกันครับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับผม ยางเต็มสี่เส้นนะครับผม ยางดีเลยนะครับ ใบมีดก็เหลือเยอะนะครับใบมีดตาช้างนะครับผม คันนี้เป็นรถไร่นะครับ ได้มาเป็นผานสามนะครับ ยี่ห้อ ซี เอ็ม ที นะครับผม มาดูใกล้ๆกันครับผม รถไล่นะครับกระทะจะสวยนะครับผม แห้งๆเลยนะครับไม่มีรั่วซึมเลยนะครับคันนี้นะครับผม เครื่องก็สะอาดดีนะครับ รถคันนี้ก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่แล้วนะครับได้แผ่นคลัตช์ใหม่เลยนะครับผม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับผม ได้ท่อไถเทด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ใบตาไม่แตกนะครับ แต่แกงไม่ทะลุนะครับผมดูเครื่องนะครับเครื่องก็สะอาดดีนะครับผม เครื่องยังเขียวๆอยู่เลยนะครับ มาร์ค คิว ซี นะครับ ผานสามนะครับ ใบยี่สิบสี่นะครับผม หรือลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นผานทวนได้นะครับผม เอาผานบุกเบิกออกนะครับผม มาดูช่วงท้ายนะครับ พอปั่นเต็มเลยนะครับผมเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่สึกอะไรเลยนะครับผม แห้งๆนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับผม ช่วงท้ายนะครับก็สวยนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบการทำงานกันเลยครับผม มาดูระบบการทำงานกันเลยครับผมเอาเลย มาดูใบมีดนะครับ ใบมีดตาช้างนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมใบมีดยังหนาๆอยู่เลยนะครับ มาดูหางนะครับ ผานเป็นผานสามนะครับ ยี่ห้อ ซี เอ็ม ที นะครับผมลูกค้าเปลี่ยนได้นะครับเป็นผานทวนได้นะครับผม อ่าวิ่งดูหน่อย ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับผมไว้ใช้งานนะครับ คันนี้เป็นรถไร่นะครับผม พร้อมใช้งานเลยนะครับ ลูกค้าได้ไปนะครับคันนี้ก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับ เอามาเราก็ไม่ได้ล้างเลยนะครับสภาพนี้เลยนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับผมไม่หอนนะครับวิ่ง ไม่หอนเลยนะครับเดี๋ยวมาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับ มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับผมเอาเลย เราจะดันเสาให้ดูเลยนะครับ อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับผม ไม่ดับนะครับ อ่าลองดันเสาลองอีกครั้งหนึ่ง มาดูด้านนี้นะครับ โอเคขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับพอ ขับเคลื่อนสี่ล้อเงียบๆนะครับไม่มีดังเลยนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ สภาพเครื่องก็สวยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดฝากระโปรงดูกันนะครับ ที่เติมหม้อน้ำนะครับแล้วก็ที่เติมน้ำมันเครื่องกันนะครับผม คันนี้เป็นรถไร่นะครับ ระบบปั๊มก็ดีมากนะครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกติครับ วิ่งไม่หอนนะครับ มาดูเครื่องกันครับ สภาพเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ มา คิว ซี นะครับอยู่ที่เดิมนะครับ ทุกจุดนะครับผม เครื่องแน่นๆนะครับ ได้ท่อไทเทสวยๆด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ น้ำนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องก็สวยนะครับรถไร่นะครับผม ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับ สภาพเครื่องนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ล้างนะครับผม เห็นไหมครับเป็นอุปกรณ์ เค ดี ไอ นะครับ แน่นๆนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดัน แล้วก็ผานบุกเบิกนะครับลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นผานพวนได้นะครับผม หรือลูกค้า เพิ่มโรตารี่ได้นะครับแต่ทางร้านเราได้มาแค่นี้นะครับเป็นรถไร่นะครับผม ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผมหรือ ทางร้านเรามีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับ เราทำคลิปให้ดูเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ